สวัสดีค่ะนี่ minipandaz ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนี่จะมาทำ howto ให้ชมกันค่ะสำหรับ howto ในวันนี้ก็จะเป็นลุคออกแนวแบบผิวแทนๆนิดๆนะคะ ดู glow glow ดูฉ่ำๆวาวๆนะคะ เหมาะกับ summer นี้มากๆเลย ก็แต่เดิมเนี่ยผิวของนี้เนี่ยก็จะเป็นผิวออกขาวเหลืองนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ทำให้ดู tan ขึ้นมาอีกประมาณ step หรือสอง step นะคะ ก็เดี๋ยวไปชมกันดีกว่านะคะว่านี้แต่งยังไงกันบ้างนะคะ step แรกนะคะนี่จะนำสีรองพื้นที่เป็นสีอ่อนนะคะ เฉดอ่อนในการลงบริเวณจุดพ็อปของใบหน้านะคะ ซึ่งก็จะมีข้างแก้มทั้งสองข้างนะคะ สันจมูก หน้าผาก ริมฝีปากด้านบนนะคะ แล้วก็ปลายคางค่ะทำการ blend สีนะคะ ให้ดูกลืนกับผิวไปเรื่อยๆนะคะ จะใช้เป็นแปรงหรือว่าเป็นตัวฟองน้ำก็ได้นะคะ ค่อยๆเกลี่ยให้ดูเนียนไปกับผิวค่ะถัดมานะคะเราจะใช้รองพื้นสีเข้มกว่าผิวประมาณ step หรือสอง step นะคะ ในการลงบริเวณกรอบหน้านะคะ เป็นการคัดใบหน้าให้ดูมีมิติมากขึ้นค่ะ อย่าลืมบริเวณข้างสันจมูกด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นจุดสำคัญมากๆเลยที่จะทำให้ดั้งของเราดูโด่งขึ้นนั่นเองนะคะ จากนั้นก็เช่นเดิมค่ะ blend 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 ให้มันกลืนกันนะคะ ให้ดูเป็นผิวที่ไม่มีจุดเริ่มและจุดสิ้นสุดนะคะ ก็คือ blend ให้มันดูเนียนนวลเนียนเท่ากันนั่นเองนะคะมากลบจุดบกพร่องกันหน่อยนะคะ ก็จะมีช่วงใต้ตาเนาะที่เราจะมีความเหนื่อยอ่อนล้ามาจากการทำงานหรือว่าการนอนดึกนะคะ ก็ใช้คอนซีลเลอร์นะคะในการกลบแพนด้าตัวนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็รอยสิวต่างๆที่มีบนใบหน้านะคะจากนั้นนะคะนี่ใช้แป้ง bronzer นะคะ มาปัดเบาๆบริเวณกรอบหน้านะคะ เพื่อลดอาการเหนอะหนะของผิวนะคะเติมสีสันให้กับใบหน้านิดนึงนะคะ ด้วย blush ครีมนะคะ ที่นี้ไม่เลือกชนิดฝุ่นเพราะว่ามันจะทำให้ใบหน้าดู matte ลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อครีมเนี่ยน่าจะเหมาะที่สุดแล้วนะคะ กับความชุ่มฉ่ำแวววาวนะคะ มาเขียนคิ้วกันต่อเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นี่ก็ไม่ได้เน้นในรูปคิ้วอะไรมากมายนะคะ นี่ก็จะเขียนตามรูปคิ้วเดิมที่นี่แว็กซ์คิ้วมาเลยนะคะ สาวๆก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้นะคะ โดยการเลือกทรงคิ้วที่เหมาะกับใบหน้าตัวเองนะคะ โทนสีในวันนี้นะคะ นี่เลือกโทนสีที่มันเป็นออกแนวสีโทน rose gold นั่นเองนะคะ สีแรกที่นี่เลือกมาเลยก็จะเป็นโทนสีออกพีชพีชนะคะ มีความเป็นเนื้อซาตินนะคะ ก็คือไม่ matte แล้วก็ไม่ได้มันวาวมากนะคะ มาลงบริเวณช่วงปลายหางตาไล่คัดเบ้าขึ้นมานะคะ แล้วก็บริเวณช่วงหัวตานะคะ จากนั้นนะคะนี่เลือกสีน้ำตาลแบบ matte ค่ะในการลงคัดเบ้านะคะ ก็จะแตะเบาๆที่บริเวณปลายหางตาแล้วก็ค่อยๆ blend ไล่ขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะนี่ลงสีทองบริเวณกึ่งกลางของเปลือกตานะคะ ให้มันดู pop up ขึ้นมานะคะ ก็ค่อยๆ blend สีให้ดูกลืนกับสีแรกๆที่เราลงไว้เลย นี่แตะสีน้ำตาลที่เข้มขึ้นกว่าสีเดิมที่ลงไปตอนแรกนะคะ มาทำการคัดเบ้าให้มันดูลึกขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ โดยการที่แตะในบริเวณปลายหางตาเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ค่อยๆ blend ไล่ช่วงเบ้าตาขึ้นมานะคะ ในการลงสีเข้มบริเวณช่วงหัวตาเนี่ยต้องระวังกันนิดนึงนะคะ ก็อย่าไปแตะสีเพิ่มนะคะ ให้เอาสีที่เหลือจากปลายแปรงนี่แหละค่ะ ค่อยๆ blend ขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ นี่ทำการเพิ่มสีของดวงตาให้มันดู glow ขึ้นด้วยสีชมพูที่เป็นเป็นออกโทน rose gold นะคะ เพิ่มบริเวณเบ้าตาอีกนิดนึงนะคะ นี่ทำการไฮไลท์บริเวณช่วงโหนกคิ้วด้วยผลิตภัณฑ์ที่เป็นเป็นเนื้อครีมนะคะ โดยการที่ค่อยๆ blend ให้มันดูกลืนไปกับผิวค่ะ Touch up ซ้ำด้วยผลิตภัณฑ์เนื้อฝุ่น blend ทับลงไปอีกทีค่ะ บริเวณหัวตาเราจะใช้สีโทนแชมเปญหรือว่าจะสีขาวมุกก็ได้นะคะ ขอให้มี shimmer นิดๆนะคะ เพื่อเพิ่มประกายให้กับดวงตาค่ะ จากนั้นเรามากรีด eyeliner กันเลยนะคะ ก็นี่จะใช้ตัว eyeliner ชนิดครีมนะคะ ในการลงบริเวณ inner liner นะคะ ทั้งขอบตาบนแล้วก็ขอบตาล่างเลย เพื่อที่จะทำให้แนวขนตาของเราเนี่ยดูฟูดูเต็มมากขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะใช้ eyeliner ชนิด liquid หรือว่าแบบหัวปากกาเมจิกนะคะ ในการกรีดทับซ้ำลงไปนะคะ แล้วก็เพิ่มหางวิงให้ดูคมกริบมากขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะ ถ้าใครที่ชอบปัด mascara ก็สามารถปัด mascara ได้เลยนะคะ แต่ว่าส่วนตัวนี้เนี่ยนี่ชอบติดขนตาปลอมนะคะ นี่ก็จะดัดขนตาตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็ ติดขนตาปลอมเข้าไปนะคะ ซึ่งนี้จะผสมขนตาปลอมสองเบอร์นะคะ เข้าด้วยกันเพื่อที่ให้มันดูฟูดูหนายิ่งขึ้นนะคะ แล้วนี้ก็เพิ่มความเป็นธรรมชาติเข้าไปโดยการที่ปัด mascara ทับขนตาปลอมแล้วก็ขนตาตัวเองให้มันดูกลืนเข้าไปอีกนะคะ แล้วก็ปัดขนตาล่างด้วยนะคะ ให้มันดูรับกับขนตาบนที่ตอนนี้ก็ยาวฟูขนาดนี้แล้วนะคะ เพิ่มความ tan ให้กับผิวอีกนิด แล้วก็เพิ่มมิติให้กับใบหน้าอีกหน่อยนะคะ นี่ใช้ตัว bronzer นะคะ ชนิด matte นะคะ ในการลง สำหรับใครที่ไม่มี bronzer ชนิด matte นะคะ ก็สามารถใช้ตัว eyeshadow นะคะ สีน้ำตาลเนื้อ matte ลงแทนก็ได้ค่ะ ริมฝีปากสำหรับลุคนี้นะคะ ยังไงก็ต้องเป็นโทนนูดนั่นเองนะคะ นี่ก็ไม่ชินปากตัวเองเหมือนกันนะ เพราะว่าปกติจะชอบทาสีสดๆนะคะ ถ้านูดไปเลยก็แอบดูป่วยนิดนึงเนาะ นี่ขอแอบเพิ่มสีโทนออกชมพูพีชพีชนะคะ เพิ่มเข้าไปในริมฝีปากด้านในนะคะ ให้ปากมันดูมีสีสันนิดนึงละกันนะ ใบหน้าฉ่ำขนาดนี้ปากจะ matte อยู่ได้ยังไงถูกไหมคะ เราก็เพิ่ม gloss ไปเลยนะคะ ให้มันฉ่ำทะลุโลกกันไปเลย หน้าแทนแล้วแต่ตัวไม่แทนมันก็จะดูตลกตลกยังไงก็ไม่รู้เนาะก็เอาเป็นว่าถ้าสมมุติว่ามี suntan ก็สามารถใช้ suntan กันได้นะคะ ตัวนี้นี่ใช้เป็น Body Illuminator นะคะ ก็จะเป็นสีออกแนวแบบว่า ดูแทนๆดู glow glow มีความเป็นวิงวิง shimmer อยู่ในตัวนะคะ ทาให้ทั่วตัวเลยนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับลุคนี้แล้วค่ะ
라라라라 라라라라 오, 오, 너가 맛있었다고 했던 살구비.
ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับลุคผิวแทนในแบบฉบับของนี้เองนะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่าผิวก็จะดูแทนขึ้นมานิดนึงนะคะ ประมาณ step สอง step นะคะนี่จะไม่ได้ทำให้ผิวดูแทนเข้มขึ้นมามากนะคะ ขั้นตอนค่อนข้างจะเยอะเข้าใจ <laughs> ทุกคนอาจจะรู้สึกแบบโอ้โหขั้นตอนเยอะจังเลย ก็อยากจะเก็บรายละเอียดนะคะ ให้มันแบบว่าดู perfect ที่สุดนะคะ ก็จะเป็นผิวที่ดูแบบว่าฉ่ำวาวดูแทนๆดู glow glow นิดๆแล้วก็เลือกโทนสีที่มันเป็นออกเฉดของ rose gold นะคะ แล้วก็มีเฉดของสีทองผสมเข้ามานะคะ นี่คิดว่าสีทองแล้วก็สี rose gold เนี่ยมันเป็นสีที่เข้ากับผิวแทนมากเลยนะ คือทาแล้วรู้สึกว่ามันขับผิวมากนะคะ นี่ก็เลยเลือกสองสีนี้มาเป็นสีหลักในการแต่งนะคะ ก็หวังว่าสาวๆคงจะชอบกันนะคะ แล้วก็ลองนำเทคนิคไปปรับใช้กับตัวเองกันดูแล้วกันนะ ก็ได้ผลยังไงก็อย่าลืมมาแชร์กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย